ครับ กราบสวัสดีนะครับ อยู่กับชูลูกอีสานแบ้คโฮซิ่ง นี่ก็ลงมาแต่งดินข้างล่างครับ เขาให้ลงมาแต่งนะ <laughs> ใช่ ใช่ครับ น้องน้อย นี่เอาระดับให้เรียบนะครับ เขาจะได้ปูผ้าได้ ตอนแรก อะไรนะ โกยดินอยู่ข้างบนครับ ลงมาแต่งข้างล่าง พวกเขาทำอย่างดีเลยนะ สวยมากเลยครับ ถ้าเป็นขั้นบันไดนี่ ตอนเสร็จนี่ โอ้โห ผมว่าแจ่มเลยอะ เนาะ ต้องไล่ให้แกหาระดับให้ก่อน ไปหาตำแหน่งชี้เป้าครับ จะได้ไม่ต้องทำงานหลายรอบ รอบเดียวไปเลย ทำไว้เยอะก็ไม่ได้ครับ ฝนมาก็ดินก็สไลด์มาทับอีก ก็ต้องทำอีก รีดแบบนี้ครับ บุ้งกี๋นี่ บุ้งกี๋นี่ สึกเร็วนะครับ ทำไงได้ครับ เขาสั่งให้รีดครับ เราก็ต้องทำตามครับ ไม่มีสิทธิ์เว้า ดินที่โกยไว้ฝั่งโน้น ก็ไว้กลบเหมือนเดิมนะครับ ใช้หมดเลย ได้ว่าไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช้ครับ เดี๋ยวก็เอาดึงมา ช่องหินที่ผมทำนะครับ ฝั่งโน้นนะ เอามากลบ งานปรับดินครับ ไปเรื่อยๆครับ ผมแต่งตรงนี้เสร็จ น่าจะได้ไปวางหินอีกนะ <laughs> น้องเจมส์ก็ขุดอยู่ข้างหลังนะครับ ขุดเอา <coughs> แนวครับ ดินเขาแข็งมากเลยนะ ตรงนี้แข็งสุดๆเลยครับ แข็งโบ๊ะ กล้องผมก็เอียงครับ <coughs> โหแข็งไม่แข็งดูอะ หลังมุงกี่ดำเมี่ยมเลยอะ จะตอกไม้เข้าไหมเนี่ย โอ้โห จากตรงนู้นมา ทำง่ายตรงนี้เจอดินแข็งครับ เอาติล่ะ เราน้อยกับนายชายทำอะไรนะ <laughs> วิเคราะห์อะไรกันอีก <laughs> นั่งอยู่โน่น ว่าวพื้นผมแล้วมั่งนะ <laughs> โอ้แข็ง น้องเจมส์ก็อยู่ข้างบนนะครับ ผมก็อยู่ข้างล่าง คนละหน้าที่ครับ ต่างคนต่างทำไป งานนี้ก็อยู่ที่ผู้รับเหมานะครับ จะสั่งเราแบบไหนเราก็ทำตามเขา ก็เหมือนอยู่โรงงานเลยครับ เนาะ เพราะว่าเหมือนกันเลย เราก็ต้องฟังเขา ถ้าไม่ฟัง เขาก็ไม่เอาเรา <laughs> ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะ แข็งนะตรงนี้ แข็งมาก